วิธีเลี้ยงลูกแต่ละช่วงวัย ผมให้นิยามง่ายๆก่อนนะครับคำว่า สาม เอ็กซ์ นะครับ X แรกนะฮะก็คือตั้งแต่แรกเกิดนะฮะจนถึงวัยอนุบาลนะครับ X แรกก็คือ exercise ครับ exercise คืออะไรคือต้องปล่อยให้เขาเล่นเยอะๆทำเยอะๆปีนต้นไม้ เล่นเนินทรายกองทรายกองดินนะฮะปล่อยเลยปล่อยลงทุ่งไปเลยนะฮะนะฮะดังนั้นเราจะไม่มีข้อห้ามใดๆเลยนะฮะถ้าไม่ถึงกับตายนะฮะคือถ้าไม่ตายเราปล่อยให้เล่นหมดเช่นอะไรแหย่ปลั๊กไฟนะฮะเล่นในที่สูงนะฮะที่มันจะเสี่ยงหรือไปเล่นอ่าริมฟุตบาทที่จะมีรถชนอย่างเงี้ยเราจะไม่ให้บุตรหลานเล่นแต่ว่าถ้าอะไรที่มัน มีความเสี่ยงบ้าง อี เอฟ จะขึ้นสูงปี๊ดเลยนะฮะมีความเสี่ยงเช่น อ่า ปีนต้นไม้เสียวตกลงมาหักไม่ต้องกลัวครับเรามีประกันฮะเบิกได้นะฮะหักไม่เป็นไรนะฮะอ่าหัวแตกไม่เป็นไรเย็บไปเลยฮะนะฮะแต่ว่าปล่อยให้เขาเล่นอิสระแล้วเขาจะรู้สึกว่ามีความสามารถเขาจะรู้สึกมั่นใจและแก้ปัญหาเป็นนะครับปล่อยเขาเลยนะครับแล้วเด็กจะรู้สึกว่าอ่าไม่เก็บกดโตมาก็จะไม่ดื้อนะครับอันนี้เทคนิคแรกนะฮะล้มอ่ะแก้ปัญหาเป็นมีทักษะชีวิตล้มแล้วก็ลุกเลอะแล้วก็ล้างปล่อยเขาไม่ต้องไปบ่นอะไรนะครับไม่งั้นอ่าเมื่อเราไม่มีข้อห้ามนะครับเขาก็จะอิสระนะครับนะแต่ว่าถ้าเรามีข้อห้ามร้อยข้อนะครับเขาก็จะทำผิดแปดสิบข้อแล้วก็มีปัญหาการพ่อแม่ลูกนะฮะก็ขัดใจกันทะเลาะกันฮะแล้วถ้าเขาปีนป่ายเก่งกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่กล้ามเนื้อดีสมองดีแล้วทุกคนจะบอกว่าโอ้โหเก่งจังเลยเก่งจังเลยลูกตบมือเก่งจังเลยเมื่อมีแต่คนชมเขาก็เขาก็จะเก่งจริงๆนะเออลูกเราก็จะเก่งจริงๆด้วยนะครับนะดังนั้นก็ปล่อยให้เขาเล่นไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเน้นวิชาการอะไรนะครับแค่เขียนเลขศูนย์นะอนุบาลเนี่ยเขียนเลขศูนย์จนถึงเก้าหรือเขียนชื่อเล่นชื่อจริงเขาอ่านชื่อเล่นชื่อจริงตัวเขาออกก็พอแล้วไม่ต้องไปท่องสูตรคูณอะไรท่องจำให้เขามีพัฒนาการมีทักษะชีวิตให้สมองเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับและในช่วงแรกวัยอนุบาลนะก็จะ เน้นเล่นคนเดียวเล่นกับคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านปู่ย่าตายายคนสนิทเท่านั้นแล้วของเล่นของเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลน่ะนะฮะดังนั้นใครจะเอ้ยแบ่งให้เพื่อนหน่อยสิลูกนะอ่ะหลบให้เพื่อนลงสไลเดอร์หน่อยเขาจะไม่หลบเพราะว่าเขารู้สึกว่าของบนโลกนี้คือของของเขาแต่พอวัยประถมเนี่ยอันนี้จะเข้าสังคมแล้วอันนี้ไม่ยอมกลับบ้านนะเล่นอยู่ในซอยเล่นสนามเด็กเล่นนะเล่นกับเพื่อนๆแบ่งของเล่นกันเล่นอันนี้คือวัยเรียนรู้กับสังคมมาต่อครับวัยประถมก็คือเป็นช่วงของ X อะไร